สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้ค่ะมาแนะนำหินชนิดใหม่กันนะคะ เลยค่ะ อาจารย์ตั้งชื่อว่าไหม Super Wonder นะคะ ตั้งชื่อเองนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครได้ยินไหม Super Wonder เนี่ยอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาเป็นคนตั้งชื่อนะนะคะ จริงๆแล้วมันคือ Rutilated in Super Seven นะคะ ก็คือไหมค่ะ ไหมหลากหลายสีนี่แหละ อยู่ใน Super Seven นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เรียกไหม Super ก็ได้นะคะ นี่แหละอาจารย์เลยตั้งชื่อว่าไหม Super Wonder นะคะ นี่เลย จริงๆอะค่ะ ถามว่าไหมสีอะไร บางบางอันบางเส้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละเส้นก็แล้วกันนะคะ บางเส้นเนี่ยมันก็จะเห็นชัดว่ามีไหมเขียวไหมแดงไหมดำนะคะ รวมเป็นหลายๆสีเป็นห้าสีใน Super Seven บางเส้นเนี่ยมันก็เลือกมาแบบทึบๆนะคะ จะแดงจะดำจะน้ำตาลจะทองแดงจะ copper อะไรแบบเนี้ยเนาะนะคะ แต่ละเส้นเส้นนี้เป็นเส้นที่อาจารย์ชอบก็เลยถือติดตัวมานะคะ คือต้องบอกก่อนว่าไหมเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นควอตที่มีแร่ธาตุที่เป็นเส้นไหมนะคะ แร่ธาตุมันเหมือนเส้นเข็มที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นผม Venus hair นะคะ เส้นผมเทพีวีนัสหรือว่าเป็น angel hair เส้นผมนางฟ้าอะไรเหล่านี้นะคะ ซึ่งตัวแร่ธาตุเหล่านี้ที่มันเป็นเหมือนเส้นเข็มหรือเส้นผมที่กำเนิดอยู่ในหินเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนเป็นคลื่นเรดาร์ หาให้ว่าไปทางไหนแล้วเราจะได้เงิน ไปทางไหนแล้วเราจะโชคดี มีสิ่งดีๆต่างๆอยู่ตรงไหนเขาจะนำพาเราไป แล้วก็ไปดึงดูดสิ่งดีๆเหล่านั้นเข้ามาหาเราโดยไม่คาดฝันโดยไม่คาดคิดนะคะ ใครๆก็ชอบเส้นไหมเนาะ โดยเฉพาะไหมทองเป็นที่รู้จักกันมาหลายร้อยปีแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเส้นไหมเหล่านี้มันมันทำหน้าที่ดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆ แล้วก็ดูดพลังด้านลบจากร่างกายเราไม่ว่าจะเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามออกไปจากร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเส้นไหมมันดีแล้ว Super Seven ล่ะ Super Seven หรือว่าเป็นหินเจ็ดพลังปาฏิหาริย์นะคะ อาจารย์ก็ตั้งชื่อเองอีกเหมือนกันเนาะเจ็ดพลังปาฏิหาริย์ Super Seven เนี่ยบางในตำราฝรั่งเนี่ยเมื่อก่อนเขาอาจจะเรียกว่า Melody Stone นะคะ เพราะว่ามันเป็น โดเรมีฟาซอนอะไรแบบนี้เนาะเป็นเมโลดี้เลยสวยงามมากทีเดียวนะคะแล้ว ตัว Super Seven เจ็ดพลังปาฏิหาริย์เนี่ยก็เป็นหินที่มีแร่ธาตุอยู่เจ็ดชนิดอยู่ข้างในอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ทั้งเรื่องมันมีตระกูลไหมอยู่ข้างในอยู่แล้วเนาะมันได้ทั้งเรื่องเงินทองโชคลาภทรัพย์สินสุขภาพ ปกป้องคุ้มครองได้ได้ได้ทุกอย่างเลยค่ะยกเว้นเรื่องความรักหินชนิดนี้ไม่เด่นเรื่องความรักนะคะทีนี้เนี่ยพอไหมไปกำเนิดอยู่ใน Super Seven เนี่ย ยิ่งส่งพลังที่ดีๆเนี่ยนะคะมากยิ่งขึ้นอีกด้วยมีคนถามว่าแล้วมันอยู่ประเทศอะไรอันนี้อยู่ประเทศบราซิลค่ะนะคะ ประเทศบราซิลและอเมริกาใต้นะคะที่จะเจอพวกนี้ได้ ดังนั้นมันก็เลยจะเท่ากับว่า Super Seven บวกรวมกันกับ Rutile Quartz พลังคูณสิบเลยค่ะ พลังคูณสิบของ Super Seven พลังคูณสิบของเอ่อหินตระกูลไหมไม่ได้คูณสองนะคูณสิบเลยทีเดียวนะคะแล้วมีคนถามว่าแล้วกับ Aura Light ล่ะ Aura Light ที่อาจารย์มีเป็น Super Aura Light อ่ะมีมีแร่ธาตุมากกว่ายี่สิบสามชนิดอยู่ข้างในเนี่ย เอ่อพลังต่างกันพลังต่างกันตรงที่อันนี้ จะเน้นเงินเน้นดึงดูด สิ่งดีๆเน้นคนขยันคนทำงาน ส่วน Aura Light เนี่ยน่ะ คุณอาจจะเป็นคนไม่ขยันเขาจะเป็นกระตุ้นคุณคุณจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆเขาจะไปเป็นพวกส่งพลังไปแก้ปัญหา ให้ก่อน พลังอันนั้นน่ะดีมากอยู่แล้ว Aura Light Super Aura Light เนี่ยดีมากอยู่แล้วแต่เป็นพลังที่เอ่อเขาบอกเลยว่าเหนือที่สุดในปฐพีแล้วนะคะ แต่ เนื่องจากมีแร่ธาตุหลากหลายชนิดเขาช่วยทุกเรื่องเลยเขาช่วยทุกเรื่องนะคะแต่อันนี้ scope ไปกว่านั้นก็คือเน้นเรื่องเงิน เน้นเรื่องดึงดูดเจาะจง ดึงดูดเฉพาะเจาะจงเช่นคุณต้องการไปหาลูกค้าเจ้านี้ เน้นเรื่องนั้นเขาจะช่วยอย่างเช่นเราจะต้องไปหาลูกค้าผู้มุ่งหวังสิบเจ้าแล้วมันอาจจะได้สักสามเจ้าเซเยสจ่ายตังเรานะคะ อันนี้เขาจะช่วยเราจากสิบอาจจะเหลือห้าแล้วก็ยังจ่ายสามอยู่ดีที่ เหลืออีกสองตามต่อไปเดี๋ยวก็จะได้อะไรเหล่านี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นพลังแบบเฉพาะเจาะจงในเรื่องการทำมาหาเงินใครบ้างล่ะที่เหมาะนักขายเลยค่ะนักขายแล้วคนที่ต้องพูดกันในเรื่องเงินจำนวนเยอะๆแพงๆอะค่ะเช่นคุณขายประกันหรือคุณขายเงินฝาก คุณขายเงินฝากขายประกัน เอ่อขายความหวังในอนาคตเนาะ เอ่อจำเป็นต้องคุยกันเรื่องจำนวนเงินเยอะๆอยากได้เงินเป็นล้านสิบล้านให้เขามาฝากเงินกับเราให้เขามาลงทุนธุรกิจกับเราหรือให้เขาเอ่อ ซื้ออะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับการเงินการลงทุนอันนี้จะเหมาะมากเลยทีเดียวนะคะถามว่าแล้วราคาสูงไหม แน่นอนหายากมากค่ะสูงมากทีเดียวตอนนี้จริงๆอาจารย์มีอยู่สิบเส้นเท่านั้นนะคะมีทั้งไซส์สิบมิลสิบสองมิลอะไรต่างๆเนาะ มันหายากมากอาจารย์มีอยู่สิบเส้นตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณเจ็ดเส้น นะคะ น่าจะเหลือสักประมาณเจ็ดเส้น ราคาก็ตามน้ำหนักตามขนาดโทรมาสอบถามกันดีกว่านะคะแต่ถ้าใครเป็นนักขายไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะนะคะมันจะทำให้คุณโฟกัสเป้าหมายได้ดีขึ้นค่ะ นะคะเอาละค่ะมาแนะนำสิ่งดีๆกันแต่จริงๆแล้วอยากจะแนะนำว่าให้คุณน่ะ เอ่อมาดูด้วยตัวเองมาสัมผัสหินด้วยตัวเองและคุณจะสัมผัสถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของหินได้เลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้นี้นะคะ ร้านอาจารย์อยู่ที่ซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดถนนลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดชื่อร้านสโตนบีลีเวอร์ค่ะมีแห่งเดียวไม่มีสาขานะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ